กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเจษฎาดนตรีเสนาะครับ ผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตสองพรรคก้าวไกลคนปทุมลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ วันนี้ผมจะขอร่วมอภิปรายพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้ำครับท่านประธานเราไปกันเลยครับในครึ่งปีแรกครับเราต้องเผชิญกับสองปรากฏการณ์สำคัญครับก็คือภาวะโลกร้อนและปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับที่ส่งผลกระทบให้ ไทยอากาศร้อนมากๆครับจนหลายคนเรียกว่าภาวะโลกเดือดครับท่านประธานทำให้อากาศร้อนจัด ฝนทิ้งช่วงนาน อัตราการระเหยของน้ำสูงอ่างเก็บน้ำหลายแห่งแห้งขอด ขาดแคลนน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาและการเกษตร น้ำเค็มลุกล้ำนะครับผมมีตัวอย่างที่ชัดเจน จากปรากฏการณ์ผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโญครับโดยผมได้รับข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยว่าอัตราการเติบโตดัชนีผลผลิตผลไม้เศรษฐกิจในสี่ เดือนแรกของปีนี้ลดลงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับมาจากภาคตะวันออกที่ต้องเผชิญกับเอลนิโญทำให้ฝนน้อยลงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์อีกว่าฤดูผลไม้ภาคใต้ปีนี้ผลผลิตจะลดลง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับปีก่อน ในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับเราจะเผชิญกับปรากฏการณ์ลานิญา ที่เกิดขึ้นพร้อมกับช่วงฤดูฝนพอดิบพอดีครับส่งผลให้มีฝนตกมากกว่าปกติและเราอาจจะต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ครับท่านประธานเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ผมจึงไปดูในเล่มงบประมาณว่ามีการจัดงบจัดโครงการอย่างไรสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่หรือไม่แต่สิ่งที่ผมเจอคือความน่าห่วงน่ากังวลครับท่านประธานต่อการจัดทำงบประมาณแบบนี้ ผมจะเล่าให้ท่านประธานฟังผ่าน ความห่วงกังวลเจ็ดห่วงดังนี้ครับห่วงแรกเลยครับท่านประธานห่วงที่หนึ่งก็คือเรื่องของน้ำประปาครับ ผมจะอภิปรายในประเด็นเรื่องของน้ำต้นทุนที่จะใช้ในการผลิตน้ำประปาส่วนเรื่องคุณภาพนั้นสสอิทธิพลเพื่อนผู้แทนราษฎรของผมได้อภิปรายไปแล้ว ท่านประธานครับในงบปี 68 รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่าจะจัดหาน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปาเพิ่มขึ้นหกล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ ภาวะภัยแล้งที่เรากำลังเผชิญอยู่โดยเฉพาะทางภาคอีสานและทางภาคใต้ ที่ขาดแคลนน้ำดิบอย่างมากในเดือนมีนาและเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเรายังขาดแผนสำรองในการจัดหาน้ำดิบเพื่อผลิตน้ำประปาผมยกตัวอย่างที่ชัดเจนสองตัวอย่างครับตัวอย่างแรกครับหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ครับ มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำดิบมานาน ในยามวิกฤตประชาชนต้องซื้อน้ำจากภูเก็ต ผ่านเรือครับที่คิวละห้าสิบบาท จากปกติราคาที่อำเภอเมืองกระบี่อยู่ที่คิวละสามสิบบาทเท่านั้นครับตัวอย่างที่สองครับเกาะกลางตำบลคลองประสงค์จังหวัดกระบี่ที่เกิดวิกฤตน้ำประปาไม่ไหลครับขาดแคลนแหล่งน้ำสำรอง ประชาชนต้องใช้น้ำบ่อตื้นบนเกาะที่มีปริมาณน้อยไม่พอใช้เกาะลันตาเกาะมุกเกาะลิบงเกาะล้านและอีกหลายเกาะก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน งบเกี่ยวกับน้ำปี 68 ตั้งไว้ ห้าพันหกร้อย ล้านบาทครับแต่ผมยังไม่เห็นโครงการที่แก้ปัญหาเร่งด่วนเหล่านี้ ผมจึงขอเสนอทางแก้ไขสามทางครับ หนึ่ง จัดงบขุดบ่อบาดาลให้กับประชาชนในพื้นที่ สอง หาแหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มเติมโดยเร็วเพื่อให้ทันกับฝนจากลานินญา สาม จัดหาน้ำดิบราคาถูกให้กับประชาชนในพื้นที่ในยามวิกฤตครับ ห่วงที่สองครับท่านประธาน พื้นที่การเกษตรในเขตชลประทาน ปัจจุบันประเทศไทยมีเขตชลประทานประมาณ สี่สิบสอง ล้านไร่ครับ แต่รัฐบาลวางเป้าหมายไว้ว่า จะมีเขตชลประทาน หกสิบ ล้านไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเหลือเวลาอีก สิบสาม ปีกับเป้าหมาย สิบแปด ล้านไร่ เท่ากับว่าเราต้องพัฒนาพื้นที่เพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งจุดสี่ ล้านไร่ แต่เป้าที่ตั้งในปี หกแปด นั้นกลับมีพื้นที่ที่ถูกพัฒนาเพียง สองแสน กว่าไร่เท่านั้น แล้วเราจะถึงเป้าหมายกันกี่โมงครับท่านประธาน นอกจากการขยายพื้นที่ชลประทานใหม่แล้ว กรมชลประทานยังมีการปรับปรุงงานชลประทานในพื้นที่ชลประทานเดิม ที่ได้รับงบประมาณทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อให้พื้นที่ชลประทานเดิมได้รับการปรับปรุงทั้งหมดประมาณเกือบหนึ่งล้านไร่ครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับและสำคัญมาก แต่มีข้อกังวลครับ การตั้งเป้าตัวชี้วัดงบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนี้ กลับไม่ได้ชี้แจงให้เห็นชัดๆว่า ประสิทธิภาพของระบบชลประทานจะดีขึ้นอย่างไร จะประหยัดน้ำประหยัดไฟได้อย่างไร พี่น้องเกษตรกรจะได้รับน้ำอย่างทั่วถึง และทันการขึ้นหรือไม่ ผมอยากให้รัฐบาลระบุถึงผลลัพธ์การใช้เงินหมื่นกว่าล้านบาท ให้ชัดเจนกว่าจำนวนไร่ที่ได้รับการปรับปรุงตามเล่มงบประมาณ ผมขอยกตัวอย่างโครงการที่เห็นว่ามีประสิทธิภาพ สองโครงการครับท่านประธาน โครงการแรกครับ โครงการพัฒนาระบบส่งน้ำและกระจายน้ำคลองสองขวา ที่กลุ่มผู้ใช้น้ำออกแบบสถานีสูบน้ำและคลองส่งน้ำร่วมกับกรมชลประทาน ทำให้สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการส่งน้ำในขนาดพื้นที่ สองหมื่นสองพัน ไร่ ให้ได้รับน้ำพร้อมกันในระยะเวลาเพียง สอง สัปดาห์จากเดิมใช้เวลา สอง เดือน ทำให้ประหยัดน้ำเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดค่าเชื้อเพลิง ถึง แปด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวอย่างที่สองนะครับคือมีการตกลงกันในกลุ่มผู้ใช้น้ำของคลองสองขวาว่าเมื่อพื้นที่ สองหมื่นสองพัน ไร่ ได้ทำนาและเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะไม่มีการทำนาปรัง เพื่อช่วย ลดความเสี่ยงจากการขาดน้ำในภาวะเอลนิโยครับ ห่วงที่สามครับ พื้นที่เกษตรนอกเขตชลประทาน จากความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้น ทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นอกเขตชลประทานมีความเสี่ยงภัยแล้งมากขึ้นครับท่านประธาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประเมินพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งปี หกหกทับหกเจ็ด ไว้ที่ สิบหกจุดห้า ล้านไร่ แต่พื้นที่นอกเขตชลประทานที่ได้รับการจัดหาน้ำจากงบปี หกแปด กลับมีไม่ถึง สองแสน ไร่ครับท่านประธาน ซึ่งคิดเป็นเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งที่ได้คาดการไว้ และโดยรวมได้รับงบทั้งหมด หกพันเก้าร้อย ล้านบาท เพราะฉะนั้น ผมเชียร์ให้รัฐบาลจัดงบประมาณ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงแหล่งน้ำในเขตพื้นที่นอกเขตชลประทาน แต่ขณะเดียวกันผมก็ขอต้องผมก็ขอตั้งข้อสังเกตที่อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลว่า ช่วยทบทวนและปรับปรุงโครงการให้สอดคล้องกับการใช้งานจริงได้สักสามตัวอย่างครับ ตัวอย่างแรกครับ โครงการก่อสร้างแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานของกรมพัฒนาที่ดินครับที่ได้รับวงเงิน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ก่อสร้างบ่อน้ำ สองหมื่นสามพัน บ่อ พื้นที่ทางการเกษตรได้รับประโยชน์ สี่หมื่นหกพัน ไร่ครับ โดยมีเกณฑ์ข้อหนึ่งที่กำหนดเรื่องความลึกไว้ที่อย่างน้อย สองจุดหนึ่ง เมตรครับ ซึ่งผมมีความห่วงว่าหากความลึกของบ่อไม่มากพอจะไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปี เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วครับท่านประธาน อัตราการระเหยของน้ำมีการระเหยวันละหนึ่งเซนติเมตร ฉะนั้นการขุดบ่อลึกเพียง สองจุดหนึ่ง เมตร อาจทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้เพียงไม่กี่เดือน ผมจึงฝากให้รัฐบาลช่วยดูแลว่าจะออกแบบบ่อน้ำในโครงการนี้ อย่างไรให้สามารถเก็บน้ำได้พอเพียง ตัวอย่างที่สองครับท่านประธาน โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด หกสิบ ไร่ของกรม ทรัพย์น้ำบาดาล มีการตั้งหลักเกณฑ์การประเมินขอโครงการไว้ว่าจะต้องได้อัตราน้ำเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง หรือมากกว่านั้น ซึ่งผมเห็นว่ากฎเกณฑ์ข้อนี้อาจทำให้ไม่สามารถใช้งานได้จริง ผมจะอธิบายให้ท่านประธานฟังอย่างนี้ครับ สมมติ เราได้น้ำอัตราเฉลี่ย สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับท่านประธาน หนึ่งวันเราเดินเครื่องสูบน้ำแปดชั่วโมง เท่ากับเราได้น้ำแปดสิบ ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นในหนึ่งเดือนเราจะสูบน้ำได้ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ขนาด หกสิบ ไร่เราเอา หกสิบ หารครับท่านประธาน จะได้เฉลี่ยน้ำไร่ละ สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อเดือน หรือไร่ละ หนึ่งจุดสาม เมตร หนึ่ง หนึ่งจุดสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าปริมาณที่ได้รับเป็นปริมาณที่น้อยมากครับ จึงอาจไม่เพียงพอสำหรับพืชหลายชนิด แม้กระทั่งแตงโมที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อย ยังต้องการน้ำวันละอย่างน้อย ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ครับท่านประธาน เมื่อเป็นเช่นนี้ รัฐบาลจะต้องคิดต่อนะครับว่า ควรจะแนะนำเกษตรกรให้เลือก ชนิดพืชที่ปลูกอย่างไร หรือจะจัดระบบหมุนเวียนการใช้น้ำอย่างไร จึงจะสอดคล้องกับปริมาณน้ำที่รับที่ได้รับ โครงการที่สามครับ โครงการก่อสร้างฝายที่พบจำนวนสี่โครงการ กระจายอยู่ในสามหน่วยงานได้แก่กรมทรัพย์น้ำบาดาลกรมโทษครับกรมทรัพยากรน้ำกรมพัฒนาที่ดิน และสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มีจำนวนฝายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง แห่ง ได้รับงบประมาณรวมเกือบ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาท ผมมีข้อกังวลว่าหากการก่อสร้างฝายยังเป็นในลักษณะต่างคนต่างทำเช่นนี้ อาจทำให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และฝายนั้นไม่มีประสิทธิภาพ ผมอยากให้รัฐบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั่วประเทศครับ มองภาพรวมทั้งหมด แล้วกำหนดจุดว่าจุดไหนเหมาะสำหรับการกักเก็บน้ำจุดไหนเหมาะที่จะสร้างฝาย และจุดไหนไม่เหมาะที่จะสร้างฝายครับ ห่วงต่อไปครับท่านประธานห่วงที่สี่ครับ เรื่องน้ำท่วมและอุทกภัยครับ ในปี หกแปด รัฐบาลจัดสรรงบประมาณสำหรับแผนป้องกันน้ำท่วมเกือบ สองหมื่น ล้านบาท โดยตั้งเป้าที่จะมีพื้นที่น้ำท่วมลดลง สี่แสนเก้าหมื่น ไร่ ซึ่งสอดซึ่งสอดคล้องกับตัวเลข การประเมินของวิจัยกรุงศรีที่ว่าในปี หกเจ็ด ประเทศไทยจะมีพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัย หนึ่งถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไร่ แต่ผมมีข้อกังวลในเรื่องของระยะเวลาในการดำเนินโครงการหลายจุดครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมเป็นประจำที่จะทันกับฝนตกจากลานิญาหรือไม่นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเขื่อนหน้าวัดเชิงเลนจังหวัดนนทบุรีที่เพิ่งพังลงเมื่อสัปดาห์ก่อนครับท่านประธานไม่รู้ว่าจะซ่อมแซมให้ทันกับฤดูน้ำหลากปีนี้หรือเปล่า สองครับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางไม่ว่าจะเป็นชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเป็นจังหวัดที่ถูกบังคับให้ท่วมเพราะเป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนที่น้ำจะเข้ากรุงเทพและเป็นจังหวัดที่ทุ่งรับน้ำยังใช้งานอยู่เรื่อยๆ รัฐบาลจะต้องวางแผนควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้น้ำสูงจนเกินไปและมีมาตรการเยียวยาที่เหมาะสม สาม มีการจัดการจราจรทางน้ำของแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ไม่ให้น้ำมาไหลเจอกันที่จังหวัดอุบลในเวลาเดียวกัน สี่ ผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างนะครับบ้านผมเองครับปทุมธานีในปีหกห้าครับมีเหตุการณ์น้ำท่วมรังสิตจากเหตุระบายน้ำไม่ทันเพราะเครื่องสูบน้ำใช้การได้ไม่ครบครับบางตัวรอซ่อมแต่ซ่อมไม่เสร็จก่อนฤดูน้ำท่วมดังนั้นในพื้นที่เสี่ยงภัยประจำเหล่านี้รัฐบาลจำเป็นต้องตรวจสอบดูแลอุปกรณ์โครงสร้างที่ใช้ป้องกันน้ำท่วมให้ใช้งานได้เสมอตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าถึงฤดูฝนและจุดที่มีความเสี่ยงสูงจะต้องมีศูนย์อพยพที่สะอาดปลอดภัยไม่ใช่กลางฝนไม่ใช่กางเต็นท์ให้ประชาชนอยู่ริมถนนครับท่านประธาน ห่วงที่ห้าครับระบบการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมโดยปกติแล้วจะเริ่มจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสน.ที่จะรวบรวมข้อมูลประมวลผลสังเคราะห์ ข้อมูลที่มาจากหลายหน่วยงานและส่งต่อข้อมูลไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.โดยศูนย์เตือนภัยแห่งชาติจะเข้าทำการเตือนออกไปสู่ประชาชน แต่ก็มีปัญหาหลายประการครับท่านประธาน ประการแรกนะครับการแจ้งเตือนภัยถูกทำโดยหลายหน่วยงานครับส่งผลให้ประชาชนเกิดความสับสนไม่รู้ว่าจะใช้ข้อมูลจากใครดีจึงต้องปรับปรุงให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนและไม่ก่อความสับสนตัวอย่างที่สองครับ สถานีเก็บข้อมูลและหอเตือนภัยทุกแห่งต้องใช้การได้ดีบางหน่วยงานมีสถานีเก็บข้อมูลชำรุด หลายแห่งควรรีบแก้ไขให้กลับมาใช้ได้โดยเร็วโดยเฉพาะสถานีที่อยู่บนที่สูงและเสี่ยงต่อภัยพิบัติสูงซึ่งสำคัญมากในการเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันซึ่งจะต้องสามารถส่งข้อมูลได้อย่างน้อยทุกหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าจะให้ดีก็ขอแบบเรียลไทม์ทุกสิบห้านาทีครับท่านประธาน ท่านประธานครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือการบูรณาการและเชื่อมโยงระบบคาดการณ์และเตือนภัยของแต่ละหน่วยงานให้ชัดเจนมีประสิทธิภาพเช่นนำโครงการมารวมกันไว้ในแผนบูรณาการงบประมาณหรือมีการบริหารจัดการข้อมูลน้ำด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผมมีตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมครับก็คือศูนย์ข้อมูลน้ำระดับจังหวัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่หรืออบจแพร่นะครับที่ร่วมกับสสน.ทำให้อบจแพร่สามารถ รับทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์และแจ้งเตือนไปยังช่องทางท้องถิ่นที่มีทำให้เกิดการแจ้งเตือนภัยที่แม่นยำถูกต้องรวดเร็วนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงในงบปี หกแปด นี้สสน.ของงบประมาณ สามสิบ ล้านบาทเพื่อที่จะพัฒนายกระดับ ศูนย์ข้อมูลน้ำ สิบหก จังหวัด ผมสนับสนุนให้มีศูนย์ข้อมูลน้ำระดับจังหวัดในทุกจังหวัด ที่มีพื้นที่เสี่ยงภัยครับท่านประธาน เรื่องนี้เราต้องรีบตัดสินใจครับเพื่อให้ทันกับภาวะโลกร้อนอย่างน้อยก็ขอให้มีศูนย์ข้อมูลน้ำทุกจังหวัดในปี เจ็ดสิบ ครับท่านประธานครับเรื่องของการรับมือภัยพิบัตินั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือการเตรียมตัวและเตรียมพร้อม เพื่อลดผลกระทบอันมหาศาลอย่างน้ำท่วมใหญ่ในปี ห้าสี่ เราจึงต้อง นำเทคโนโลยี ที่เรียกว่าระบบสนับสนุนการตัดสินใจ Decision Support System หรือ ดี เอส เอส มาช่วยนะครับซึ่งในปีนี้สทนช.ของงบในโครงการพัฒนาระบบ ดี เอส เอส นี้มาสองโครงการนะครับงบประมาณรวมหนึ่งร้อยสิบห้าล้านบาท แต่ครม.อนุมัติให้เพียงสี่สิบเอ็ดล้าน ซึ่ง นั่นก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเตือนภัยและการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบได้ครับท่านประธาน ห่วงที่หกครับการจ่ายเงินเยียวยาครับท่านประธาน ผมอยากบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าไม่มีใครอยากโดนน้ำท่วมครับ แต่เพราะบ้านของเขาอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำหรืออยู่ในพื้นที่ทุ่งรับน้ำเขาจึงไร้ทางเลือกจำใจต้องรับน้ำไปอย่างช่วยไม่ได้แถมพอน้ำท่วมแล้วครับหน่วยราชการยังบอกเขาว่าน้ำท่วมเป็นวิถีชีวิตท่านประธานครับ ไม่มีน้ำท่วมใดเป็นวิถีชีวิตหรอกครับท่านประธานเหนื่อยยกของหนีน้ำยกของไม่ทันของก็เสียหายหลายคนต้องอพยพไปเช่าบ้านอยู่ ผู้สูงอายุผู้ป่วยห่างหมอการเดินทางยากลำบาก โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในทุ่งรับน้ำมีค่าเรือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับท่านประธานและยังต้องมาเจอกับการเยียวยาล่าช้าเป็นเดือนๆเพราะต้องรอหน่วยงานสำรวจหลังน้ำลดเสียก่อนผมจึงเสนอให้รัฐบาลนำเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศที่แม่นยำไปใช้ในการกำหนดพื้นที่น้ำท่วมและมาตรการเยียวยาเพื่อให้สามารถเพื่อให้รัฐบาลสามารถจ่ายเงินเยียวยาประชาชนได้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่วันแรกที่น้ำท่วมเลยครับท่านประธาน ห่วงสุดท้ายครับห่วงที่เจ็ดครับโครงการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบาดาลในพื้นที่ทิ้งขยะและกากอุตสาหกรรม ปีหกเจ็ดได้รับงบปีหกเจ็ดได้รับงบประมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ล้านบาทครับแต่ในปีหกแปดกลับได้รับงบเพียง เจ็ดสิบแปดล้านบาท ซึ่งน้อยลงจากปีก่อนยี่สิบหกล้านบาททั้งๆที่ระยะหลังนี้เรามีเหตุที่ต้องเฝ้าระวังมลพิษ ปนเปื้อนกันหลายแห่งครับท่านประธานขอยกตัวอย่างเช่นโรงงานกักเก็บสารเคมีของบริษัทวินโปรเฟสจังหวัดระยองครับที่เพิ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ไปหรือการลักลอบฝังกลบสารเคมีของบริษัทเอกอุทัยจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือการเฝ้าระวังกากแคดเมียมที่มีการขนย้ายไปยังจุดต่างๆและอาจกระทบกับน้ำใต้ดินซึ่งแน่นอนว่าจำเป็นต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้น ในการเฝ้าระวังและการแก้ไขปัญหา อย่างครบถ้วนรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานสำคัญในการฟ้องร้องดำเนินคดี กับผู้ก่อมลพิษอีกนิดเดียวครับท่านประธานจะจบแล้วครับสุดท้ายนี้ครับท่านประธานผมขอย้ำถึงความสำคัญของการจัดสรรระบบงบประมาณด้านน้ำ ที่ควรมีเป้าหมายที่ชัดเจนประหยัดมีประสิทธิภาพเท่าทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันและอนาคต โดยผมเสนอ เดี๋ยวผมมีข้อเสนอสามประการครับประการที่หนึ่งครับจัดทำระบบบริหารจัดการข้อมูลและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเช่นระบบสนับสนุนการตัดสินใจหรือ ดี เอส เอส หรือระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนช่วยในทุกขั้นตอนของการบริหารจัดการน้ำครับ สองครับ กระจายอำนาจการบริหารการจัดการน้ำในพื้นที่ตนเองให้กับท้องถิ่นเพื่อที่จะได้ทำการเก็บข้อมูลได้ทั่วถึงรวดเร็วแม่นยำมีการแจ้งเตือนภัยที่เหมาะสมกับพื้นที่ตั้งศูนย์อพยพได้อย่างมีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพรวมทั้งการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ตัวเองได้อย่างเหมาะสม สาม การวางแผน การรวมแผนที่เกี่ยวกับน้ำจากหลายหน่วยงานมาไว้ในแผนบูรณาการการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศมียุทธศาสตร์มีทิศทางมีเป้าหมายมีการชี้วัดได้อย่างชัดเจนและเกิดประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและถึงแม้ทุกโครงการจะไปอยู่ในแผนบูรณาการแล้วแต่การตรวจสอบก็ยังจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสร้างมาตรฐานให้กับประชาชนว่าโครงการที่อยู่ในแผนบูรณาการนี้จะมีประสิทธิภาพไม่ซ้ำซ้อนขอบพระคุณครับ